และนี่คือ New Suzuki Ciaz RS ฉีกกฎความคุ้มค่าสบายกว่าอย่างมีสไตล์ คอนโซลหน้าดีไซน์สปอร์ตพวงมาลัยหุ้มหนังและมาตรวัดสไตล์สปอร์ต ครบฟังก์ชันเชื่อมต่อความบันเทิงด้วยจอระบบสัมผัสขนาด 8 นิ้วใหม่ สุดยอดไปเลย เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะจ๊ะ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเย็นสบายทั่วถึงแน่แม่จ๋า กล้องมองหลังช่วยให้กะระยะเวลาถอยหลังได้อย่างแม่นยำนะจ๊ะ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถอยหลังกับสัญญาณเตือน เพิ่มความปลอดภัยในการถอยจอดให้เป็นไปอย่างง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยล่ะ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถเนี่ยนะรองรับทุกการเดินทางได้อย่างลงตัว กับพื้นที่เก็บสัมภาระจุได้ถึง 565 ลิตร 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 กว้างจริงๆ Keyless Entry เข้าออกรถง่ายเพียงปลายนิ้วสัมผัส มาพร้อมกับระบบ Push Start หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังโคตรชัดเลยพวกแก ราคาเพียง 678,000 บาท หรือถ้าพวกแกอยากได้สีขาวเนี่ยก็บวกเพิ่มไปอีก 5,000 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ กับเซียส เป็นไง นั่งสบายไหมรถ
<laughs> สบาย
สบายครับ
เป็นไง เข้ากันแบบนี้แหละ เราเข้าแบบมืออาชีพดิ
อ๋อ คือขายเลยเหรอ
ขายเลย
โอเค
เอาวันนี้เราอยู่ใน Suzuki Ciaz
เย้
โอ้โห ขอสโลแกนหน่อยนี่ก่อน
ที่กดความคุ้มค่า
ใครให้เขาอ่านสคริปต์มา
สบายกว่า <laughs> มีสไตล์
นิก
เออจำซะหน่อย
มันมีแค่แบบสองประโยคสั้นๆ มึงจำหน่อยวะนิก
ฉีกกฎความคุ้มค่าสบายกว่าอย่างมีสไตล์
เย้
เย้
สุดยอดสุดยอดนะ โอ้ก็ถือว่าเป็นรถที่ เป็นซีดานที่เครื่อง 1.2 แล้วก็ เขาเรียกอะไรความกว้างของรถเนี่ยกว้างมาก
ใช่
กว้างมากแล้วก็
เก่งเหรอตัวนี้เป็นซีดานด้วย
<laughs> ไม่ใช่ซีดานนักบอล
อ๋อ
ซีดานไปถึงรถ 4 ประตู มีจอด้านหน้า 8 นิ้วนี่เล็กกว่าของจันกุ๊กนิดเดียวนะจอเนี่ย
นิดเดียวนิดเดียวผมจะพลาดมาแต่ยาวกว่านี้ หมายถึงแขน
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละจอ
ผม
8 นิ้วนะมี
ครับ
ไม่เกี่ยวแล้วลุกเมื่อกี้ไม่เกี่ยว
รองรับ <laughs> Apple CarPlay Android Auto ด้วย
ใช่
แล้วก็มีด้านหลังนะ ใครที่นั่งแล้วเอ๊ะจะร้อนหรือเปล่ากลัวเดี๋ยวจะร้อนรถมันกว้าง
เออ
มีแอร์หลัง
ถูกต้อง
คิดดูเบาะหลังมีแอร์แล้วท้ายกระโปรงไม่มีสจวตเลยเหรอกูถามจริง
เฮ้ย
เครื่องบิน
ไม่สายการบิน
เออ
อันนี้เซียสนี่
ช่องว่างวางเครื่องดื่ม8ตำแหน่งโอ้โห
ใช่ใช่ใช่นี่
สบาย
หนึ่ง
เต็มเลย
เด้
สองสามสี่ข้างหลังอีก
4 5 6
เออเนี่ยโอ้โหดูรูปเต็มๆคนดูรูปเต็ม
เขาอินเสิร์ตได้ไหม น่าจะได้แหละผมว่า
ดูรูป นะ
โอ้ย
โทษคนผมพอดีผมเพิ่งสมัครมาเป็นเซลล์วันแรก
เลอ
ใช่ใช่
ฟังดีๆนะ
ครับ
ออกจากโชว์รูมกูไปซะ นะวันนี้ชวนก็มาถ่ายรายการกันอีกแล้วกับเจ๊ดำ Special by Suzuki CIAZ
เย้ เย
สุดยอด้เลยขอบพระคุณ Suzuki CIAZ ไปด้วยนะจ๊ะคันนี้ที่เราขับอยู่นี่
ขอบคุณมากครับ
CIAZ RS ราคา 678,000 บาท
ครับ
เฮ้ย
ถ้าจะเป็นสีขาวมุกก็เพิ่มอีก 5,000 บาท
เฮ้ย
ราคาดีมาก น่ารักมาก
600,000 กว่า
ใช่
เฮ้ยไอ้กู๊บเอาว่า
ไม่เป็นไรเขาเสรีแล้ว
น่าสนใจน่าสนใจ
อันนี้มึงดาว มึงผ่อนเดี๋ยวกูขับ
เราดาวเราผ่อนให้เขาขับ
ประโยชน์แปลกๆมันต้องขับไงต้อง
นี่กูเหนื่อยสุดเลยเนี่ย นี่กูกูต้องขับแล้วเนี่ย
ใช่ไง
ลงแรงต้องลงแรงนะ รถเป็นชื่อใคร
ใช่ชื่อเสียนไง
ไม่ใช่ รถหมายถึงว่ากรรมสิทธิ์
ตอนซื้อนะ
ไม่ใช่ชื่อรุ่นอะไร
ก็มันติด
วันนี้ชวนจันกุ๊กกับพินิก NR โอ้ยยังไม่ได้เปิดตัวแขกรับเชิญแบบใหญ่ๆเลยดีกว่า เปิดเลยแล้วกันนะคนชวนไม่รู้คนไม่รู้
อ่ะขอใหญ่ๆขอใหญ่ๆ
จะตายไหมเนี่ย ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
ไป
120 นาทีเต็มครับท่าน
ท่าน
ที่
ที่
จะจูงมืออันสูงเกียรติของบรรดามิตรรัก
จะ มิตรรัก
แฟนช่องของเจ๊ดำนั้น
นั้น
ได้มาพบกับ
กับ
สองหนุ่ม
หนุ่ม
คู่สีที่สร้างเสียงหัวเราะมามากมายเลย
ที่ เลย
สำหรับ
คายคอรัดวะ
คอนเทนต์ของเขานั้น
นั้น
หลากหลายเหลือเกินครับท่าน
ท่านครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
นากาลาลา
ขอจูงมือสมเกียรติของท่านพบกับ
กับ
นิก
กูเอง กู
และจันกุ๊กเอ็นอา
เย้ เฮ้ยคอรัดมันเสียงมันเพี้ยนได้ด้วยเหรอ
วันนี้ชวนมาจัดทีมยอดเยี่ยมตลอดกาลในดวงใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พู
เย
ล้ แต่ว่ามันจะจัดแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็จะง่ายไปสำหรับอาจารย์กุ๊กที่จะจัดแมนยูพี่นิกจะจัดลิเวอร์พูลเพราะฉะนั้นสลับขั้วแม่งเลย
ไม่เอางี้ผมขอจัดนี่ด้วยกันทีมยอดเยี่ยม นั่งสตชนี่ก็นั่นท่านเสรีพิสุทธิ์เลย อันเนี้ยโอเค
โอเคอันนี้โอเคอันนี้โอเค
แล้วก็รู้สึกว่า
ขวัญใจมวลชนอยู่
คุณพิธานี่จะนั่งกลาโหมด้วย
น่า
ได้
ใช่
สนใจ
ก็เขาต้องคุมเรื่องกองทัพเพราะเขาจะปฏิรูป
ใช่คุณอุ๊งอิ๊งนี่ก็จะนั่งกระทรวงการต่างประเทศ
กระทรวง
กระทรวง <laughs> ไม่ค่อยได้ดูข่าวการเมืองอะไร
อ๋อนั่งต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ใช่นั่งต่างประเทศ
ดูแลภาพรวม ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
แต่เก่งภาษาอังกฤษด้วยอะไรด้วย
ดี
แต่ว่าไอ้กุ๊กนี่ก็นั่งต่างประเทศเหมือนกันนะทุกวันนี้
นั่งกระทรวงอะไรฮะ
ไม่นั่งดูต่างประเทศอย่างเดียวเลยพอปิดฤดูกาลไปนั่งฟินแลนด์
อ๋อสายบูเหรอ
สู้ชีวิตหน่อย มันก็ต้องสู้กันนะ
อ๋อ สายบอลเม็กซิโกไปเลยเราเลย
เช้าเช้าอยู่อเมริกา
อ้าวนั่นแหละเราจะให้พี่นิกจัด XI ยอดเยี่ยมตลอดกาลของแมนยูไนเต็ด
อ่ะ
จันกุ๊กจัดของลิเวอร์พูล
ได้
อ้าวเอางี้ให้พี่นิกก่อน
ดาวิดเนี่ย
ให้พี่นิกก่อนนะ
ว่า
แมนยูไนเต็ดยอดเยี่ยมตลอดกาลในดวงใจระบบอะไร
ระบบทางเดินหายใจ
<laughs> มีปัญหา
มีปัญหาแน่มีปัญหา
กินยังไม่ได้กินอะไรเลย
เออนั่นน่ะเดี๋ยววะ
เลยแล้ว คือถ้าเกิดเอาแบบ ส่วนตัวด้วยนะแทรกความชอบส่วนตัวเข้าไปเนี่ย
เออส่วนตัว เอางี้บอกแฟนๆก่อนนะว่านี่คือทีมของเขาต้องสองคนเพราะนั้นเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงอ่ะก็คอมเมนต์ได้แต่ว่าถ้าเกิดไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ชอบก็จัดทีมเข้ามาก็แล้วกันเพราะว่านี่เป็นทีมของเขา
ไม่ แต่ไม่ได้จะจัดกวนตีนแต่ว่าชอบส่วนตัวจริงๆถ้าใครดู
เออ
NR มาจะพอรู้แหละว่าทีมจะไปทรงไหน
จัดไป
แต่ว่า
อยากกินน้ำมะพร้าวอ่ะ
ก็จะเอาน้ำมะพร้าวอะไรอ่ะ
เอาเดี๋ยวดิ ก็เดี๋ยวแวะซื้อแล้วก็อะไรวะ
นี่กินจริงปะเนี่ย คนขายอยู่ไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันเอ้ยมันน่ากินว่ะ
นี่ข้างหน้าเนี่ย เหรอเดี๋ยวกลับให้อีกรอบแล้วกัน
ละเล่นละเล่นละเล่น
เออ
อย่างประตูนี่ก็น้ำมะพร้าว
แหม
เฮ้ยเอาระบบก่อนพี่นิก
ระบบ
เออ
3-5-2
อืม
3-5-2
เพื่อจะได้ยัดตัวที่ชอบให้ลงตัวแล้วก็โอเค
โอเค ได้3-5-2นะอ่ะ
อ่ะ
เริ่มกันที่กองกลางทางขวาก่อน
ไอสัตว์ไม่เอาประตู เขามีแต่เริ่มจากประตู
ใช่
เอาเหรอ เออเอาโอเคทำไมเราต้องเหมือนคนอื่นวะไม่เข้าใจ
มันจะลืมมันสิ
คือ
กลับไปไหน
ซื้อน้ำมะพร้าว
เขาจะไปซื้อน้ำมะพร้าวให้มึงไง
โอ้ยไม่รอล้อเล่น
เอ้ยไม่ได้อยาก
มันเป็นมุก
มึงตลกใส่เขาไม่ได้หรอกเขาบอกกูตลกสักอย่างแหละซัดบ้าจ่างมาให้กูครึ่งโหลไอ้เหี้ย
เออ เออ
มึงไปตลกกับเขาไม่ได้หรอก
อยากได้อะไรต้องได้ดิ
ประตูแมนยูที่แบบว่ามีความถูกใจด้วยไม่ได้คิดว่าเก่งที่สุดนะแต่ก็คือ
อืม อ่า
top เอ็ดวินฟานเดอร์ซา
อุ้ยนี่ก็ top แล้วนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใช่เพราะว่าชอบยูเวนตุสด้วยไงชอบยูเวนตุสแล้วซาใช่
เขามาจากยูเวนตุสก็มาฟูแล่มใช่ไหม
ใช่
อ่า
อยู่ฟูลแลมยุคพิซซ่าฮัทจำได้
<laughs> ใช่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 
พิซซ่าฮัทตอนนั้นฟูลแลมเก่งหัวเก่งท้ายเพราะจะมีหลุยส์ซาฮาเป็นกองหน้าประตูเป็นฟานเดอร์ซาสองคนแม่งพอเลย
อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ช่วงปลายๆที่แบบว่าเขาไอเนี่ยเขาเรียกว่าไงนะภรรยาป่วย
อืม
ใช่ไหมเขาก็ยังแบบว่าดูเป็นห่วงทีมแต่ว่า
อ๋อ
ใช่ใช่
ทีมก็แฟร์กับเขา
ใช่
ก็เป็นคนหนึ่งที่ ดูแล้วแฟนๆรักถ้าจัด 4-4-2 ใช่ไหมคู่เซนเตอร์คู่บังคับเลยลิโอวิดิต
เออ ใช่
คู่นี้ต้องมาละเก่งทั้งคู่
อืม
ลิโอนี่คือตอนดูมายังรู้สึกว่าไม่ได้เก่งมาก
อ่า
แต่ก็แค่แบบว่าเอ้ยเขาก็สำคัญส่วนวิดิชนี่ก็ชอบตั้งแต่ฉายาแล้วเซอร์บิเนเตอร์
ใช่คือหนักมากหนักมากคือปะทะเป็นปะทะหักเป็นหักแตกเป็นแตก
เออทุ่มเทอืม ใช่ การได้การเสีย
ฟันหลอมาแล้ว
ใช่
ยอมคนหนึ่งยุคใหม่ผสมที่ชอบลิซันโด
โอ้โห
เอามาเติม passion ข้างหลังแม่งต่อยกันนะสามคนคือต่อย
อ๋อต่อยคู่ต่อสู้
ไม่ต่อยกันเองแล้วเราไม่โกรธกันด้วยนะ
ต่อยกันเอง
คือต่อยกันเองแล้วไม่โกรธกันด้วย
อ๋อเพราะเป็น passion
ยิ่งเล่นดีใช่สามคนข้างหลังต่อยกันเอง
อ่ากระตุ้นกระตุ้น
นัวกันอยู่กันเอง
อ๋อ ลิชานี่ที่เขาอยู่กับฟิลิปใช่ไหมมายากลใช่ไหมทัน
นั่นลิซ่า
ทันทันเออ
ตอนนี้ไปอยู่แบ็คพิงค์
คนละลิซ่า
เออ
จิตตัดปิ้งติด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 ปิ้งติดติดติดปิ้งติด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 
มันบอกกูไม่ได้เนื้อมันไม่ได้สักคำเลยนะ
ขยันร้องด้วยนะคนเนี้ย
เออ แล้วก็ร้องเก่งด้วย
บูมบูมบูมอะไรกันแต่บูมบูมบูม
เฮ้ย พอแล้ว
อ้าวก็เซนเตอร์มีลิโอ มีวิดิตแล้วก็มีบิ๊กแบ็คพิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลิชาริซาเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย ลิซ่า ลิซันโดมาร์ติเนส
ลิซาโดดินะ
ลิซ่าลิซ่า
อ้าวสามคนนะ
ใช่ชอบลิซันโดเพราะว่าคนเดียวมาเติม passion ได้อย่างไม่น่าเชื่อ
โอเค ดีมากเลย
เอาวิงแบ็กซ้ายก่อน
อ่า
คนโปรด
อ่า
เอฟรา
ปาตริสเอฟรา
ชอบเอฟรา
I love this game อ่า
เนี่ยพักหลังก็ยังคงเป็นตัวสร้างสีสันได้ดีเสมอในโลกโซเชียล
ใช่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 
ทำตัวอะไรแปลกๆอยู่ข้างหลังตลกอยู่
เออเพี้ยนเพี้ยนอยู่เหมือนกัน
แล้วมีช่วงหนึ่งที่อยู่ดีเขาเก่งลูกมงไอ้เหี้ยโคตรมหัศจรรย์เลย
อ่าใช่ที่ไปหม่งบาเยิร์นไปหม่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ขึ้นมงมาหาช่องมงได้เก่งทั้งที่ตัวไม่ใหญ่
อ่า อ่าตัวไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
แน่อะไรอ่ะ
อันนั้นของฉัน
อ๋อเหรอ
ไข่เทอร์โบ
ทำไมมันดุกดิกดุกดิกได้อะหรือว่ายังไงไข่เทอร์โบ
สโลแกนอะไรนี้ไม่มีทวงเรื่องของฉัน ไปชอบนะแก
ไข่มันดุกดิกดุกดิกก็ชอบ
เออ
ไข่เทอร์โบไข่
น่ารักดี
เออเออเออเอา
เทอร์โบ เอฟรา
โอเคชัดเจนแม้ว่าจะมีปัญหากับโซเลสแต่คุณก็มองถึงเรื่องความสามารถของเขา
ใช่แล้วก็
อืม
คือไออันนั้นอะ แบบไม่รู้ดินี่คิดว่าคงไม่มีใคร โกหกได้เสียงแข็งขนาดนั้นอะ
อ่าอ่า
เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของแบบ การสื่อสารที่
ที่ผิดพลาด
ใช่
อาจจะฟังมาอย่างแล้วมันเสียงว่าจะดังหรือเปล่าเราไม่รู้เนาะ
เออเออ
ไม่คือไม่ใช่ว่าโซเลสไม่ผิดไม่กำลังนึกถึงเคสของคาวานี่
อ่า
ที่เขาโพสต์อ่ะคือหมายถึงว่าคำนี้แม่งผิดจริงแม่งเหี้ยจริงมึงพูดที่ประเทศนี้มันผิดแต่ว่า
เออจริงจริง อ่า
มันอเมริกาใต้มา อะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันไง
แต่คืออันเนี้ยเราไม่รู้นะคือแบบแต่กำลังคิดไงว่าแบบโห
อืมอืม
มันจะมีคนผิดแล้วกล้าเสียงแข็งขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออจริงจริงจริง
ใช่ใช่
แต่ตอนหลังเหมือนมีคาราเกอร์หรือใครว่าที่เหมือนก็ออกมาขอโทษเหมือนกันว่าตอนนั้นที่สนับสนุนแบบว่า
จริง อืมอืม
แบบหัวชนฝาไปกับฝั่งของหลุยส์โซเรสเพราะว่าท้ายที่สุดมันคือเรื่องที่ผิดไง
เออ เออ ใช่ใช่
ใช่
เหมือนว่าความผิดมันมีจริงแต่ครั้นี้เจตนาหรือไม่เนี่ยมันคืออีกเรื่องนึง
เออ คือคำบางคำเนี่ยพูดบางที่ไม่หยาบนะ
อ่าใช่
แต่ไปพูดอีกที่หนึ่งหยาบ
อืม
อะไรเงี้ยเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้อ่า
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ถือว่าพี่นิกนี่อธิบายได้ยอดเยี่ยมมากอ้าวนั่นคือวิงแบ็กซ้ายของคุณ
ครับ
ไปต่อเลย
เอฟรามาแล้วเพื่อนสนิทเขาต้องมา
อ่า
อืม
พั
พักจีซอง
อ๋อพัก
กก้าวไกล
อ๋อ เฮ้ยแมนยูเสื้อแดงไม่ใช่เสื้อส้ม
โปรดจงรู้ว่าที่ทำไป
เออที่ฉัน
พักจีซอง
อ่า
เออ
ชอบปาร์คมาก
ไม่มีพักที่จะล้อมอะไรอย่างงี้ไม่มีนะ
ไม่มีพักผ่อนสักนิด
อืม อ่าพักเถอะวะอะไรเงี้ยนะ
แน่
เลือกผมเลยครับพักสามตา
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นมันปลั๊ก
แล้วก็ไอ้นี่ไงถ้าเกิดใครอยากเห็นความสุดยอดของปาร์คนะว่าไอ้ลูกทุ่มเทเนี่ยมีประโยชน์ต่อทีมขนาดไหน
เออ
แมนยูมิลาน
โอ้
อ๋อ
ไปดูได้เลย
ฉายาของเขาในวันนั้นคือเงาปีโล
ใช่
ตามติด
โอ้ก็กลับไปที่โลฮักกับปีโร่แม่งหลอนเลยอะ
ใช่คือนอนอยู่หันมาเจอปาร์คนอนอย่างเงี้ยสะดุ้งเลยนะเฮ้ยถึงนี่เลยเหรอ
อีก3คนในแดนกลาง
คนแรกเลยทีมไม่ว่าจะยุคไหนอะไรก็ตามต้องการผู้นำ
ฮะ
เฮ้ย
รอยแคโร
เฮ้ย กิน
รอยคีน
แหมตะกี้ตีบอกต้องการผู้นำเรียกว่ารวมไทยสร้างชาติ เอาไปด้วยบอกต้องการผู้นำอ่ะ
กูว่าสักวันแน่เนี่ยติดคุกกันหมดเนี่ยกูดูทรงละ
เฮ้ยพูดได้เดี๋ยวนี้พูดโดยสุจริต
ดูสิ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้กล้าเล่นมากขึ้น
อืมอ่ะยังไง
ที่ช่องคนอื่น
เอออ่ะเอาอะไรนะ
รอยคีนรอยคีน
ไอ้กิน
รอยคีน
คือ
รอยคีนนี่แทบจะไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะถ้าคนที่ทันเนี่ยแต่ถ้าคนไม่ทันอ่ะถ้าสมมติน้องๆที่ดูอยู่ไม่ทันรอยคีนพี่นิกจะพูดถึงรอยคีนยังไง
ใช่ใช่ใช่ ถ้าไม่ทันก็พยายามวิ่งตามอีกทีหนึ่ง
เออเมื่อกี้ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นอยู่แล้วเขาเป็นกองกลาง
ไม่ได้หมายถึงว่าวิ่งตามทันรอยคีนหมายถึงว่าได้ทันดู
อ๋อ
คือเพื่อนร่วมทีมอาจจะเกลียดแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้ทุกคนเกลียดแม่งเพื่อทีม
อืม
ใช่เพราะเนี่ยเขาท
คือมันรู้สึกอย่างนี้เลย
เขาพูดความจริงอ่ะ
ำเขาพูดความจริงคือแบบเขาเพื่อทีมตลอดคือใครจะเกลียดเขาเขาไม่ว่าอะไรนะเพราะเขาเหนื่อยด้วยนะที่เขาทำอ่ะ
ตรง
อืมเดี๋ยวนะใครนะ
เออ ก็หมายถึงว่ารอยคีนไง คือเขาจะคนจะเกลียดรอยคีนเยอะถูกไหม
อ่า
เออก็จะไล่ให้ไปบ้างล่ะ
ที่ดึงแมสแล้วแว่นหลุดไหมเมื่อเช้าอะไร
นั่นแหละที่แว่นตกกันแหละ
ใช่ใช่ใช่
คือคีนช่วงหลังสายตายาวไงใส่แว่น
กูว่าไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่รอยคีนแล้ว
เออก็ที่คนเรียกลุงอะลุงคีนลุงคีนน่ะ
ที่เขาบอกว่าเขา ลุงคีนที่
เออพอได้แล้วลุงเนี่ย
แล้วมัน ที่เขาบอกว่าเขาเร็วและเขาช้าในเวลาเดียวกันนะ
เออ
เขาบอกเขาเบาแล้วเขาหนักด้วย
รอยคีนรอยคีนย้ำว่ารอยคีนนะ
รอยคีนรอยคีน โอเคโอเคโอเค
ต้องมีผู้นำทีมต้องมีผู้นำ
อืมอืมอืม
สโค
ออสโค
อืมอืม
ชอบตรงที่เลิกเล่นแล้วป๋าฉุกเฉินก็กลับมาเล่นให้ได้
ใช่ใช่
<laughs> ต้องกลับไปอีก
เออและไอ้ตอนที่กลับมาเนี่ยไม่มีรองเท้านะไปซื้อ
วิ่งตามเด็กไม่ทันอีก
อืม
รองเท้าในเมืองแมนเชสเตอร์นะเพราะว่าไนกี้สปอนเซอร์เขาก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาไงเขาก็เลยไม่ได้ส่งรองเท้าตัวท็อปมาให้
อ่า โถ
ไปซื้อรองเท้าตัว2,000กว่าบาทในร้านกีฬาที่แมนเชสเตอร์มาใส่ก่อนเล่น
เออกลับมาเล่นก่อน
อ๋อ
คือนักเตะอย่างสโคคีนหรือว่าลิโออ่ะแม่งเจ๋งตรงที่ว่าสมัยนั้นดูอ่ะคือแค่ดูสนุกสนานนะดูก็คือชอบแล้วแต่เราเอา
เออ
ใช่
มัน
อืม
ไม่ได้เจาะลึกว่าใครเล่นยังไงสไตล์ไหนแต่รู้ว่าใครเก่งไม่เก่งใช่ไหม
เออ
แต่พอแบบเฮ้ยพอดูไปเรื่อยๆพอเราเริ่มหาข้อมูลมันมีอะไรให้เสพเยอะขึ้นอ่ะเฮียนักเตะเหล่านี้นี่คือแบบ
อืม มันก๊อตเลยหรือว่าอะไรเงี้ย
ระดับท็อปนะ
คือความจริงเขาแบบเก่งมากเลยเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เดวิดเบ็คแฮม
โอ้โห วันนี้ก็ยืนลงตัวแล้วตั้งเนี้ย
คืออาจจะเอาเบ็คแฮมไปขวาไม่ก็ปาร์คอยู่ขวา
เออใช่ไหมได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
เบ็คแฮมขวาดีกว่าปาร์คมายืนวิ่งตรงกลาง
เออสุดหล่อเดวิดเบคแฮม
แต่โคตรชอบโคตรพ่อโคตรแม่ชอบ
อืมอืมน้ำอ้อยไหมน้ำอ้อยสด
เฮี้ย
โอ้ยน่ากิน
คือเขาก็กินน้ำอ้อยทุกเช้าเวลาเขาจะซ้อมยิงฟรีคิกอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เออชอบเบ็คแฮมชอบมาก
อืมอืมอืม
เขาเป็นสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์ในยุคนั้นเป็นผู้ทรงมหาอำนาจในโลกฟุตบอล
ใช่
เออแต่จริงนะ
ตัดผมทรงอะไรเต็มบ้านเต็มเมือง
จริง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 
The King
คันโตน่า
อ่าโอเคโอเค
นี่นี่นี่
นี่ นี่นี่นี่
สกอตแม็กทอมิเน่
กูว่าแล้ว กูเราจะพูดเลยว่าเอาลงเถอะ เออแม็กทอมใช่ไหม
ไม่ใช่ คันโตน่า
อ๋ออู้อ่ะกองโต้
แล้วน่า
คือความเป็นจริงแทบจะไม่ทันเขาเล่นเลยนะแต่ว่าคันโตน่าเนี่ยเป็นกองหน้าที่คุณแม่ชอบมาก
อืม โอ้
อ่า
แล้วคือผมเชื่อว่าการที่คุณแม่ชอบฟุตบอลมันส่งต่อมา แล้วก็เท่จริงพอไปดูย้อนหลังอะยิงลิเวอร์พูลด้วยสวยชิบหาย
อ่า
แล้วก็เนี่ยแหละเท่ตรงเนี้ยแหละแบบแล้วติดอะคือยุคนั้นคนดังแม่งต้องมีความ
อืมอืม ใช่ใช่
bad อยู่ในตัว
ต้องมีความ bad ความแบบอหังกาความติดเนี่ยอย่างจานกุ๊กนี่ทุกวันนี้ติดอะไรมั่ง
ใช่ จะติดหลายอย่างเลยติดเที่ยวบ้างติดฮีบ้าง
อืม
โอ้โห
อันนี้ออกอากาศได้นะ
อ๋อ
ติดฮีนี่ได้อยู่อะ
ไปเลิกทำไหนเนี่ยติดอันเนี้ย
เออ เออ
อยากจะรู้ว่า
อ้วก
ก็ดี
อ้วกออกมาเดี๋ยวโหเป็นอันๆเลยล่ะ
ติด ติดเที่ยวแล้วติดฮีได้นี่
ติดเที่ยว
จริงๆแล้วไม่ติดไม่ล็อกใช่ไหม
ติดล็อกติดมากเลยแหละ
นี่
ขอเสียง
โอ้ แม้มันเป็นคืนที่เหงา
ฝืนใจไม่ยอมให้หา
ฝืนใจไม่ยอมให้หา
วฉันรอจะคุยกับยาม
ฉันรอจะคุยกับเธอ
กับเธอก่อนสิ
ต้องเจอยามก่อนก่อนจะคุยกับเธอหน้าหมู่บ้านน่ะ
โอ้
ลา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 
ไป
ลาลา
ลาลาลา
ลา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 
ลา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 
เอา ไปเธอไปจงไป
ลงไป
จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
สบายเมื่อกี้เพลงแม่ตักไว้เหรอ
รวมๆไปก่อน โอ้
โอ้โหยังไม่หมดอีกเหรอวะโอ้
เลยบอกให้แม่มาขอ
ก็
ไอ้บ้า
เฮ้ยมันได้เยอะจังวะ
นี่วงไอ้นี่มันวงซาบู
บาซู
บาซูโอ้โหจบไปไม่ดู
เออนั่นแหละ
คิดกันใหญ่เอ
ชอบเอาชอบใครพูดมาเลย เหนื่อยแล้ว
รักเก่าไม่รู้ทำไมยังเอา
ชอบใครนะพี่
คริสเตียโนโรนัลโด
โอเค
แต่จะไปร้องคาราโอเกะกันดีกว่า
ก็ถือว่าเป็นคู่กองหน้าที่คนหนึ่งก็เก๋าแล้วก็สง่างามอีกคนก็ประสิทธิภาพสูง
เบอร์ 7 3 คนเลยนะที่เลือกมา
ใช่
นั่นน่ะดิวะ
เบคแคมโรนัลโดก็ให้รู้ว่ามันมีเสน่ห์จริงๆอ่ะทีมเนี้ย
โอ้โหนี่คือแมนยูไนเต็ด XI ยอดเยี่ยมตลอดกาลในดวงใจของผู้ชายไทยที่ชื่อนิกร
เย้
ชื่อทีมกูยาวจังวะ
ใช่ใช่ใช่เลือกไปเรียบร้อย11ตัว352ทีนี้ให้เลือกผู้จัดการทีมที่จะมาคุมทีมนี้ด้วย
ผู้ชายไทย
โอ้โหพูดมาขนาดนี้แล้ว
คุณนิกร ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจนมาก
รับ
ว่าแล้ว
โอ้เซอร์อเล็กเท่านั้น
อ่า
ผมเป็นเด็กหงที่วันที่เซอร์อเล็กพูดอำลา
อืม
ร้องไห้
โอ้ร้องไห้เพราะเสียใจว่าที่เขาลำลาจากทีมไปคุมมา26ปีแล้วก็คือหาใครจะมาแทนเขาได้ไหมคุณก็เริ่มมีความ
เสียน้ำตา
ฮะ
ตบให้เขาตบได้แล้ว
อ๋อก็จะปูให้เขาให้เข้าใจ
พอสักทีดีวะ
เสียใจเพราะว่าป๋าจะเลิกคุมทีมร้องไห้
ใช่เพราะดูมา <laughs> ใช่ใช่ใช่ เสียดาย
เออ
ใช่ใช่ใช่ hurt ตอนนั้นเพราะว่าแบบเขาไอ้นี่ไง
อ่า โอเค
เขาเรียกว่าไงอ่ะ อยู่ดูมาก็มีแต่เขาอ่ะ
อยู่
อยู่
ยูที่ดูมา
โอ้ยเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น
ลกขี้
เพี้ยนไปเพี้ยนซะแล้ว
เออ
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 คือต้องเข้าใจอ่ะเอาถ้าพูดแบบตรงๆเลยนะชอบลิเวอร์พูลแล้วก็ด้วย
อืม อ่า
attitude ที่ไม่รู้
อืม
ว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูอ่ะต้องเกลียดกัน
อ๋อคือพี่นิกเนี่ยเป็นคนดูบอลที่น่ารักมากนะพวกแกเพราะว่าดูใครเก่งดูใครเก่งดูใครชอบก็ชอบถูกไหม
เออตอนเด็กๆอืม
ใช่ชอบแม่งหมดเลย
เออไม่ได้สนว่าทีมไหนอะไรยังไงก็จะมีประวัติศาสตร์ก็จะมีเรื่องราวไม่สนเพราะเราชอบ
อ่ะใช่ใช่เพราะยุคนั้นมันไม่มีใครมาเล่านี่ว่า
อืมอืมใช่ใช่
เฮ้ยมึงจำเป็นต้องเกลียดกันว่ะ
ใช่ใช่
อ่าอ่าถูกถูก
แล้วก็คือก็ชอบหมดแต่ก็คือทีมรักที่สุดคือลิเวอร์พูลแต่ว่า
อ่าแต่ก็ดีนะ
อ่ะ
เป็นเรื่องดีนะเนี่ยเออ
แล้วก็คือยุคนั้นน่ะลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้ลุ้นแชมป์อยู่แล้วแบบว่าก็ชนะกันแบบ
อ่า นี่ก็เป็นเรื่องดีนะ
ฮะ
เออเป็นเรื่องดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เนี่ย toxic toxic เลย
ไม่ ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นเรื่องดีที่คุณเข้าใจว่าอะไรมันเป็นอะไร
เศษขยะนี่เศษขยะเลยเนี่ย
เศษขยะ เศษมนุษย์เอ้ยข้าวแกงแล้วนะอร่อย
อืม
แล้วเดี๋ยววนมาอีกกู
เออ
<laughs> มึงนี่ก็เลิกทักเลยดิ
เออ
เขาจะแวะให้ได้เลย
แวะสั่งเอาข้าวราดเศษขยะกินช่วย
เอ้ยอะไรอะ
เออ
รวมกันมั่วเลย
เอออ่ะเลือกป๋านะ
เซอร์เล็กเลย
เรื่องป่า
แน่นอนชัดเจน